สวัสดีครับ เราจะมาทำโรตีกันนะจานจ๋า ทุกคนมันไม่เป็นให้ผมสักที
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง Bubble
Jame
ก็คือวันนี้นะคะ เราอยู่กับตอนอะไร
กินได้ไหมวะ
วันนี้เราจะมาทำเมนูโรตีจิ้มแกงกันนะคะ
โรตีจิ้มแกง
ใช่เราเห็นที่อินเดียนะคะที่มาจิ้มกับแกงที่
จากพวกแบบแกงที่เป็นพวกเครื่องเทศหรืออะไร
butter chicken นะคะทุกคน
แต่ว่าวันนี้นะเราจะเอาโรตีมาจิ้มแกงของไทยเรากัน
ใช่ก็อยากรู้นะว่าถ้าจิ้มแกงของไทยแล้วมันจะเป็นรสชาติยังไงนะคะทุกคน
เดี๋ยวแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมกับฟองได้ไปซื้อโรตีมา เป็นโรตีจากอาบังมืออาบังเลยจากอินเดียเลยนะครับมืออาบังจากอินเดียเลย
นี่เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวจะเป็นประมาณ
ซื้อมาแล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้แต่ไม่รู้บูดยังนะ
ไม่บูด
โอเคนี่ครับแล้วก็จะมีเนยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทอดกันคือเราจะมาทอดเองเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาจิ้มแกงที่เราไปซื้อมาจากร้านป้าแถวๆนี้แหละครับ เราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงว่าจะล่มหรือจะรอดไปเลย สวัสดีครับเราจะมาทำโรตีกันนะจานจ๋า
เป็นไรอะ
เป็นคนอินเดียแล้วก็ ใช่เอามือกดก่อนอันนี้ดูจากบังมาเลยนะฮะ
ทำไม เขาใช้ร่อนเอา ทำไมทำมือแบบนี้ เดี๋ยวแป้งแพ้
ทุกคนมันไม่เป็นให้ผมสักทีมันยังเป็นก้อนอย่างนี้อยู่เลยนะ
A few moments later.
อุ้ยไม่ขาดไม่ขาดจะได้แล้วจะได้แล้ว
ผมเริ่มรู้หลักการมาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตัวจะได้แล้ว อีกนิดนึงพอก่อนไหม ทุกคนผมทำโรตีไปแล้ว ผมทำโรตีไปแล้วทุกคนเฮ้ยไหนดู step ดิ step ไหนมันต้องอย่างนี้นะครับยังไงไหนสอนเดี๋ยวเราเหวี่ยง
ข้างหลังเหวี่ยงข้างหลังก่อนแล้วก็นี่ปลามาลงไปอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนั้น
ขาดเลย
เฮ้ยอย่างนี้แหละ work
คนดู
เขาบอกว่าคนทำโรตีใช่ป่ะแบบพวกอาบังอะไม่ให้ตีทำแป้งอย่างเงี้ยไม่ให้ขาดใช่ป่ะ แต่คนทำแป้งไม่ขาดมันไม่ค่อยอร่อยเว้ยมันต้องทำให้ขาดมันถึงจะอร่อย
Okay.
ทุกคนนี่ครับได้แล้วถึงมันจะไม่สวยก็เถอะครับถึงมันจะไม่ได้เป็นลูกวงกลมแต่ ผมว่าผมไม่กล้าทำต่อแล้วเดี๋ยวชิ้นสวยๆของเราจะขาดนะครับ ชิ้นนี้เลยครับ
อยากทำบ้างอะ
มาตาฟองทำบ้าง
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็ได้เห็นพี่เจมส์ทำไปแล้วรู้สึกว่าแบบ อะไรอะดูดิ แป้งเป็นอะไรอะแป้งเหมือนแบบ เหมือนหนามากอะทุกคนกินแบบไปแล้วมันจะแบบ ไม่อร่อยโอเคมาดูซองดีกว่าเห็นอาบังนะคะเขาทำอย่างนี้ก่อนปาไปจ้าแล้วก็แบบมือนะต้องเปื้อนมาอะไรนะมาการีนอะที่อาบังเขาใช้ใช่ปะ
เนย
แต่เราใช้เนยไงแล้วก็แบบอย่างนี้ก่อนเว้ยเห็นเขาทำอย่างนี้ก่อนใช่ปะ ชึบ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  ชึบ แล้วเขาจับอย่างนี้ใช่ปะ
อืม
ปึ๊บ
อ๋อดู
ปึ๊บ จะรอดหรอ
<laughs> นี่
ปึ๊บ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
ปึ๊บ
เฮ้ย
ปึ๊บ
เฮ้ย เอาว่ะ
ปลาดาว
เหมือนเล่นอะไรเลยวะเหมือนเล่นสลามอ่ะตอนเนี้ย
น่าเกลียดก็ ไม่น่ารอดนะเราใช้วิธีการแห่กันดีกว่า
ผมว่าแผ่น่าจะง่ายกว่านะค่อยๆแผ่ไปดีกว่าเราอย่าไปเล่น step เลยค่อยๆแผ่ไงค่อยๆค่อยๆตรงนี้แหละมันจะปึ๊บได้แล้วปึ๊บ
เอาใหม่เอาใหม่บังแล้ว บังแล้ว
เออ อืม
ปึ๊บ พอยังอ่ะจ้าทุกคน
แต่มันนวดมาตั้งนานแล้วมันก็มาขยำ
เอาก็เห็นที่ร้านเขาทำอย่างไง
อ๋อ
แล้วเขาทำอย่างนี้ใช่ปะแล้วเขาก็วนใช่ไหม เขาก็ซ่อนปมข้างล่างเขาก็ทำอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำให้มันแบนๆอ่ะ
เอาไปทอดเลย
Okay.
ใช่ทอดอย่างนั้น โอเคอ่ะทุกคนไปทอดกันดีกว่าบาย
นี่เราก็ไปทอดกันมาเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ ก็อันนี้มันไหม้ๆนิดนึงนะคะทุกคน
ผมมันไหม้เลยอะ
<laughs> ไข่ทอดวะอุ้ยตก
ต่อไปนะครับเราก็จะมาแนะนำแกงของเรากันนะครับก็จะมีนี่ครับ
ผัดเผ็ดไก่อันนี้
อันนี้เรากินไว้เมื่อเช้านะครับแล้วก็มาทำต่อเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
Okay.
แกงที่เราไปซื้อมาข้างนอก
อันนี้แกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานยอดมะพร้าวแล้วมั้ง อันนี้ก็จะเป็นแกงพะแนงนะคะ
พะแนงหมู
เห็นปะ
เราจะมาใส่ในโรตีอันนี้ฮะแล้วกินกันเขาจะ
เราจะมาลองชิมแบบเขาเอาแป้งโรตีใช่ไหมคะจิ้มลงในแกงเหมือนแบบ butter chicken ในแบบ ใช้แป้งนานจุ่มกับ butter chicken ในอินเดียใช่ไหมเราก็จะลองแป้งโรตี จิ้มกับแกงของไทยนะคะเรามาลองกันดีกว่า โอเคเริ่มจากอะไรก่อน พะแนง
เริ่มจากพะแนงก่อน
นี่นะ อ่ะ ลองกินก่อนเลยพะแนงอันนี้
อืม
อร่อยเนาะ เครื่องพะแนงแบบเครื่องแรงมากอะ
คุณดูนะครับมีใบมะกรูดติดด้วยนะครับ อืม
อยากกินแบบนั้นบ้างอะ นี่นะ
อืม
อย่างนี้เลยเหรอ
อร่อยนะครับ
อร่อยอ่ะ
ต่อไปนะครับ แกงเขียวหวาน
อันนี้ผ่านไหมก่อน
ผ่าน ผมว่าไปกันได้
โรตีกับพะแนงอ่ะผ่านนะคะทุกคน
ต่อไปโรตีกับแกงเขียวหวานครับ
โรตีกับแกงเขียวหวาน
คนดูไก่เน้นๆยอดมะพร้าว
นะ
อืม
อันนี้ก็อร่อย
โอเคเลยนะครับทุกคน มีเลือดนี่
ตีเปล่าๆอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มแกงนะมันอร่อยมาก ขนาดแป้งเปล่าๆยังอร่อย อร่อยปะ
อร่อย
<laughs>
อร่อยนะทุกคนแบบ บอกไม่ถูกว่ามันอร่อยยังไงแบบไม่เคยกินอ่ะมันจะพูดยังไงดีมันไม่เหมือนที่ไหนอ่ะมันไม่เหมือนใครอ่ะ
ไปเรามาลองกินอันนี้
ข้าวผัดเป็ดไก่ครับ
อันนี้ก็อร่อย แป้งมันเหมือนกับข้าวอะนะ แต่ที่ชอบที่สุดก็คือพะแนงนะใช่ปะ ชอบอะไร
ชอบพะแนงที่สุด
ลองมาก็แกงเขียวหวาน
ผัดเป็ดไก่นี่ก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้แต่ว่ามันอยู่ที่3ไง
แล้วพะแนงนี่คือ
ก็มันเหมือนแบบแกงไอ้นี่นะมัสมั่นเนาะ
มันคือสุดยอดแล้วครับกินกับโรตี
ที่เราไม่เอามัสมั่นมาก็เพราะว่าอะไร
หาซื้อยาก
หาซื้อยากแล้วก็ ไม่ค่อยมีคนขายอะไรอย่างเงี้ย หาซื้อยากมาก อิ่มยังอ่ะ
อร่อยมากเลยครับ
กรอบ
Okay.
เผ็ด
ก็ ใครที่ดูถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
คืออร่อยกับการกินอยู่ใช่ไหมก็เลยพูดมั่วพูดรัวมากเลย
ใช่คือผมก็จะกินจนหมดแล้วนะครับเพราะว่าอร่อยมาก
โอเคค่ะก็ปล่อยให้พี่เจเขากินไปนะคะใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะคะ และอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย